เอาละครับผมคุณผู้ชมฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mighty Goose นะ ยอดเกมในตำนานนะ ที่เอาเกมในตำนานทั้งสองเกมมารวมกันนะครับผม กลายเป็นเกมห่านทรงพลัง เอาละไปรับชมกันเลย นี่ Start Mission ได้ลองทดลองเล่นนะฮะด่านแรกไปแล้วนะครับผมจะข้ามไปเลยนะ Start Mission ฮ่าฮ่า Playing with Co-op สองคนเหรอเล่นได้สองคนเกมนี้เอาว่ะ โอม อ่ะ โอ้ยชิโร่ landing ด้วย ช่องสตาร์ท มาเปิดกล่องโอเคได้ตังค์ฮะ มาชิดก่อน การลงจอดที่ยอดเยี่ยมเป้าหมายของนายคือกลุ่มติดอาวุธดาวเทียมแสดงพิกัดอยู่ทางทิศตะวันออก โอเคไป ขับบ่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายอ้า ผมโดนยิง เปิดมาเสียบสองเลือดฮะ ชิดก่อน ต่อย <laughs> ต่อยปิวเลย นี่นี่ ว้าวว้าว เฮ้ยอะไร โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ้า <laughs> โดนเหรอเนี่ย แกเป็นทหารย่างเลยไหมนะเริ่มใหม่ อ๋อมีจุดเซฟ อุ้ยระเบิด โดนอะไรอ่ะ เขาโดนอะไร ไม่ช่วย อุ้ยเฉียว เฮ้ยอุ้ยยังโดนอีกเหรอ เกือบตาย เอาว่ะ เฮ้ย ฮิวฮิวฮิวอ้า ไปนะ อะไรอ่ะ อุ้ยช็อตกัน มา รอบนี้แหละ โอ้โหมัน คับโบ โอ้ย โอ้ย ว้าว กระโดด อ่ะ เฮ้ย มีอะไรอ่ะระเบิด เฮ้ยแม่นจังวะ ป่าแม่นจังวะระเบิดเนี่ย ตายตายเออหิวหิวหิวต่อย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 เออต่อยต่อยเออ ผ่านแล้วเว้ย ต่อฮะงานนี้ ว้าว ว้าว เฮ้ยมีอะไรมีป้อมไม่เพิ่งเคยเจอ เออมีโอ้โห มาเลยนายทำหล่อเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงหัว ครับ อ่ะ ไม่ยิงหัวแล้วไม่เป็นไม่ได้นะโอ้ย เออ ไม่รู้จะบ้างว่าไผเป็นไผ อ่ะโอ้โหยืนขึ้นมาเองโดน โอ้โห ไปส่งชีวิตมาเอ๋ยมาบอลที่สุด โอ้ยถึงระเบิด โอ้โห มาชิ้นก่อน วู้ ต่อยต่อย เจ็บเจ็บแต่ไม่จำเจ็บแต่ไม่จำโอ้ อย่าคว้าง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 ระเบิดเออ ใส่ไม่ดี พอ เฉียว เอาว่ะ โอ้โห กดกันปวดมือไปข้างนึงเอ้ายังมี อุ้ยเฉียว ต่อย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  เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บจะตาย เออไอ้นี่แหละไปกินเอาไปกินอุ้ยเฉียว นี่คือ เออ หิวขอขอบคุณแก๊ป ว้าว เฮ้ย วู้ฮู้ ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ป่าเถื่อนจริงๆเฮ้ย เกือบเลย กลายเป็นห่านหัวร้อนห่านหัวร้อนแล้วยังไงยังกี้ยังไงล่ะ ตายไอ้หมด ซุปเปอร์ฮาร์ด ต่อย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  อย่าเข้ามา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  นี่ ฮู้ ว่ะอันนี้ ไปด่านต่อไป sniper อ๋อไม่ใช่ส่ง เขาเห็นเราแล้ว โจมเขาเห็นเราแล้ว แล้วก็ปูด
นกกระปูด
ป่ะ รถครับงั้น จริงรถตามเนี่ย เอาว่ะ ฮะ ฉันเห็นว่านายแอบขึ้นยานขนส่งอาวุธได้สำเร็จ ไปที่รถหน้าสุดแล้วทำลายรถมันทิ้งซะ โอเค มา มันชิงก่อน เฮ้ยเจาะไม่ได้ มาไป อุ้ยโดนระเบิดโดนยิงอ่ะ วู้ฮู้ เฮ้ยเลยเออ อุ้ยโดนยิงอะไร โอ้ครับขอบคุณครับ ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองต่อย อย่า ระเบิดฮ่าขับบอเอาลงไปล่าง นี่ระเบิดไม่ได้ตายละ อุ้ย ไม่เป็นไร ต่อยต่อย นี่ไหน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 โอ๊ย ยันขว้างไอ้พวกนี้ สีคนจริง ว้าวไม่จริงกันต่อยต่อย ว้าว ร้านผ่าน อะไรอ่ะ ยิงต่อยต่อยอุ้ยเฉียวขอบคุณครับ ตายฮะ ร่างผ่านต่อยกูร่างผ่านกูร่างผ่านตาย การเสร็จเนี่ย เฮ้ยช่วย เฮ้ย นี่มัน โอ้ วอดวอดยิงโอ้ยมันเว้ย วอดวอด ว้าวหันไปจะขาด คนมัน เดี๋ยวดีครับคุณผู้ชมฮะ วอดวอดมัน รา กลายเป็นฝุ่นไปซะ มี หายไป อุ้ยเยอะเยอะมาเยอะแล้วเริ่มเยอะละเยอะไปแล้วพวกนายเยอะไปแล้วพวกนายอุ้ยเฉียว เฮ้ย ขบวน13ว้าวโคตรมัน โอ้ มีคานก็ไม่ไรนี่แหละคันนี้แหละเกมทำไม เกมนี้มันเล่นได้2คนน่ะคุณผู้ชม เอาว่ะผ่านยังไงโอ้ยังมีต่อ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยจุเบลอเลยเบลอเลย มีต่อ กูดินเหรอ โคตรมัน ว่ะแก๊งเด็กแว้น
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
อาหารตูดขาว เฮ้ยอะไรไม่นะ คือผมชอบ sound effect เกมนี้มากเลยคือแบบโคตร RGB บอสครับผม อุ้ยอุ้ยโอ้โหไฟมียิงไฟด้วย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียวหลบ มาจิ้นก่อนโอ้โอ้ไปกูดกูดเนส อ่ะ ว่า หิวไหมเพื่อนเอาหิวไหมหน่อยมาชิดกันขอหิวขอหิวมีหิวไหมเพื่อนอู้มันจะพ่นไฟพ่นไฟแล้วไฟกี่แล้วอ้า ห่านย่างเลยเฮ้ยมาเต็ด โอ้โห ตายมึง ตายโคตรเวรตายตาย ว้าวตายห่านไปตาร่างของห่าน โอ้โคตรมัน ว้าวห่านหัวร้อนคาดมัน ต่อยต่อยไม่ต่อตัวยิงตัวยิงบอส อะไรรถฟังยังไง อู้เจ็บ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 ยังไม่เจ็บไม่เจ็บ มาชิดกัน โอ้เจ็บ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 ยังไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โอ้ยเจ็บละ หมา มีอะไรไหมโอ้โหตดด้านหน้ารถเลย เอาหมดแล้วหมดกล้องแล้วเพื่อนขอของหน่อยเอาของมา ไปหมดก้อนอีกครั้งหนึ่ง ว้า หานพิฆาตมัน อ่ะ อะไรกัน หิวไปโอ้ยได้หิวผมครับ กดจนปวดมือแล้ว กดจนปวดมือแล้ว กด ร้อนกดไฟตั้งใจเล่นมากอุ้ยเหลือสองเลือดสองเลือด นี่หัวสั้นหัวสั้นหัวสั้นอุ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเหลือหนึ่ง ชนะ ยึดไปเลยแต่ฮิวมันอยู่ด้านล่างอ่ะ โอ้ เย่ สีแรง โอ้เล่นยังไงก็จะได้ A ได้ S อะไรเงี้ยโอ้โห เอาว่ะกันฮะ